ก็ เตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าบ่าวนะครับเพียวครับ พอดีว่าได้โอกาสมาร้านนี้แล้วแบบเอ้ยร้านมันบรรยากาศดีนะน่าจะแบบ ทำเซอร์ไพรส์เขาสักหน่อยแล้วกันเนื่องจากตอนนี้โควิดด้วยงานแต่งงานก็เลื่อนมาสองรอบแล้วก็แบบอยากจะมีอะไรดีๆในชีวิตให้เขาบ้างครับ ครับตอนนี้ก็ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงที่เรานัดกับทีมงานไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประชุมแผนงานกันครับว่าเราจะดำเนินการทำเซอร์ไพรส์ขอตั๊กแต่งงานกันยังไง โอเคครับ ไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับพี่พี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค ทีมงานพร้อม
นี่พระเอกนั่งหน้า
เดี๋ยวดูไลน์เพื่อนเจ้าสาวกัน ตอนนี้ที่ที่นัดไว้ก็คือเดี๋ยวเจ้าสาวจะ มาประมาณสัก ยังไม่เจ้าสาวแฟนผมจะ จะให้เพื่อนชวนออกมาสักสี่โมงเย็น น่าจะประมาณสี่โมงครึ่งน่าจะถึงร้านแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะทำเซอร์ไพรส์ตอนห้าโมงเย็น เราจะห้าโมงปุ๊บจะเปิด Presentation ก่อนให้หนุ่ย หนุ่ยเปิด Presentation ไป ครับตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่ว่าที่เจ้าสาวของผมจะมานั่งนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเปลี่ยนแผนแล้วเรามาพร้อมเขาเลยอ่ะมันมันโต๊ะมันจะเป็นห้าไงพี่แล้ว
เลย
ทีเนี้ยมุมอะไรทุกอย่างมันจะขยับหมดเลยใช่
แล้วเพื่อนสองคนเขามาพร้อมกัน
ก็เนี่ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองให้เพื่อนมาร้านแล้วก็ให้โทรเร่งตักออกมาดีกว่าแล้วก็เราก็ฟอร์มว่าเราก็จะถึงแล้วไปร้านเลยไม่เข้าบ้านนะได้ไม่เสียเวลา
พี่ตั๊กเขาเกรงใจเพื่อนสองคนนั้นไหม
ก็น่าจะเกรงใจแหละถ้าเพื่อนมานั่งร้านแล้วอ่ะ อันนี้เครียดจริง <laughs> เชื่อแหละ
ตอนนี้ติดปัญหาแค่ว่าเราเราคุยกับแม่ไม่ได้
อืมเราคุยเราเข้าไปเตรียมกับแม่ไม่ได้
อ่า
ตอนเนี้ยตั๊กบอกว่า ไม่อยากมาที่ร้านก่อนโดยที่ไม่มีพี่ แล้วก็ คือไม่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้ว
เหมือนกับมาแล้วไม่เจอใครหรือว่ามาไม่อยากเดินเข้าร้านคนเดียวอยากจะเดินเข้าร้านพร้อมกัน
อ่าได้เขา
อารมณ์ moment ต้องมาเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
งานยากจริงนะเนี่ย
<laughs> นี่แหละนี่แหละเราจะเจออุปสรรคอย่างนี้แหละ
ส้ม
จะไปจัด
เมื่อกี้ฮัลโหลเมื่อกี้ตั๊กโทรมาตั๊กไม่ไม่อยากมาที่ร้านก่อนตั๊กมันจะรอเราที่บ้านแล้วก็มาเพราะที่ร้านพร้อมกัน ทีเนี้ยต้องให้ต้องให้เพื่อนอ่ะ เหมือนกับว่า ประมาณว่ามาถึงร้านแล้วแล้วโทรตามตั๊กออกไปหรือว่า ทำยังไงก็ได้อ่ะหรือว่าจะแบบนัด มาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย ให้ตั๊กมาก่อนโดยที่มันไม่ต้องรอเราอ่ะเพราะตอนนี้มันมันรอเราอ่ะมันอยากจะมาพร้อมกับเรา เออรู้แล้วรู้แล้วเออเออกันก็มาเจอร้านแหละแล้วให้เขาขับมาแล้วจะให้ไปรอไหนล่ะ โอ้โหมันเสียเวลาตักก็ตามมาเลยเขาได้มารอเพื่อนก่อนก็บอกให้มาก็ไม่มาแล้วใครจะมารับก็เกรงใจไหมเรานัดมาแถวบ้านเราแต่เราไม่มานั่นเขาก็มาเขารอร้านแล้วกันจบ โอ้ยมาที่ร้านได้แล้ว
เป็นไงบ้าง ทำไม
ก็ พอดีแฟนสาวบอกยังไม่ออกจากคอนโดใช่ไหม เราก็บอกว่าเอ้ายังไม่ออกอีกเหรอมันจะสี่โมงแล้วนัดเพื่อนไปสี่โมงนี่ขับรถเลยมาแล้วเนี่ยจะถึงอยู่แล้วเนี่ยเลยบอกงั้นเจอร้านเลยแล้วกันนะ
เออ ยอมไหม
เออ
เออ
แต่ก็เสียอารมณ์หน่อยจะมาพร้อมกันไม่ใช่เหรอ จะมาพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
เออเนี่ยแหละดีดี
โอ้
จึงเอาให้หนักเอาให้หนัก คงจะแบบแบบเดือดอะเดือดน่าดู
พี่ขวัญไม่ได้มาเหรอ
เปล่า
อืม
ตอนเย็นเขามี meeting เพื่อนเขา
อ่ะ นี่เราเอาขนมลงมาหมดเลยเดี๋ยวมันเสียเดี๋ยวมัน ว้าว
Thank you ค่ะ
มันไม่กินหรอกใช่ไหม
อันนี้คือบราวนี่
อ้าวนี่ไงอ้าวทำไมจะแย่งกันทำไม อ้าว
เอามาถ่ายรูปก่อน ทำไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่สองรอบ
เราได้สองรอบ เราอะ
ต้องเป็นสแกนไม่ได้
ทำ
ก็มีคนมาเข้าอ่ะ
mission จากที่บริษัท
อ๋อ
ลดน้ำหนักไม่ไม่ได้เสียตังค์ด้วยนะ ไม่ลดก็เสียตังค์นะ
แต่มันดี โอเค
ตังอันนี้คือลดน้ำตาลเหรอ
คือเราหันมาอีกทีนึงนี้แบบว่า
ชิมไง
นี่เมื่อกี้นี่ของนี้จะลดความอ้วนเพื่อพี่ขวัญเลยเกินนี้
อีกแล้ว
อันนี้เพียวออกแบบเองแล้วก็เอาไปส่งปริ้นอ๋อเตรียมไว้ให้แต้วก่อนดีกว่า
ดีจริงๆเลย
อันนี้ก็คือสถานที่เดิมสถานที่เดิม
ก็ที่ แต่ถ้าจัดตอนนี้ก็คือจัดได้แต่ว่าแขกไม่ได้
อ่า เออแขกแขกจำนวนต้องน้อยลงแล้วก็คือเพียวบอกว่าก็ไม่มั่นใจอยู่ดีอะเพราะว่าเกิดสมมติว่าเราไม่รู้ว่าสถานการณ์อะมันจะเป็นยังไง
อืมอืมใช่
เกิดสมมติว่ามันมันแย่ลงหรืออะไรเกิดวันแต่งงานเพียวทำงานอยู่ระยองแล้วก็แบบว่าจะขับรถมา
อืม
เขาไม่ให้กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออ
เออ เฮ้ยโคตรเร็วอ่ะ
อ่าน้องต้องอพยพเดี๋ยวเพียวก็มาแล้วแป๊บเดียว
ทำไมเต้าขับเร็วแบบนี้
เหยียบแบบนี้
อุ้ยค่อยๆขับก็ได้
ยังเนี่ยกินหรือยัง
ยังมัวแต่ถ่ายอยู่
รอน้ำ
เออยังไม่ได้สั่งเค้กใช่ไหม
เนี่ย ยังยังไม่ได้สั่ง ยังบอกให้สั่งเค้กมะพร้าว
ใช่พี่เขาบอกว่าเค้กมะพร้าวพี่อร่อย
เออเขาบอกว่านี้ก็บอกว่าเค้กมะพร้าวอร่อย
อ๋อเหรอ อ่า เป็นไงมาได้ไหม
ฮะอ๋อเพื่อนพี่ขวัญนึกว่าพี่ขวัญ
อืม
นี่มาคนเดียวเลยเหรอ นี่ขับรถมาไหม
ใช่
อ๋อนี่ขับมาคนละคัน
ใช่ตามกันมา
เพราะว่าเดี๋ยวตอน เราเรากลับเราต้องไป meeting ต่อกับเพื่อนพี่ขวัญต่อ
โอ้โห เนี่ยขับดีๆเรารู้สึกว่านี้จะชนมาสามครั้งแล้วป่ะ
ไม่ครั้งนี้เราไม่ได้ชน
อ่า
ครั้งนี้เขามาเฉี่ยว
อย่าใส่ร้าย
เฮ้ยไม่
เดี๋ยว
ได้ไหม
ชน
ชวนอะไร
แกะดูก่อนมีสายมีชุดครบหรือเปล่า
ครั้งแรกเราก็ไม่ได้ชนนะครั้งแรกเขามาชนเรา
อ่าอ่า
เออครั้งครั้งครั้งล่าสุดนี่คือเขาเฉี่ยว
นี่ถูกกับรถสีขาวไหม
ถูก
ไม่เกิดก่อน
อ๋อแต่คนขับที่เฉี่ยวเราอ่ะเขาเฉี่ยวกระหน่ำ summer sale แถวบ้านคือแบบขึ้นชื่ออ่ะอืม
งั้นก็ดวงซวยของนี้แล้วล่ะ
เขาขับรถได้แบบห่วยที่สุดในตำบลแล้วอ่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับที่ร้าน Terrace Dontum เมื่อกี้ออกไปเตรียมแผนกับแม่แฟนมาครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวรอ น่าจะไม่เกินสิบนาที ครับ เปิดปุ๊บค่อยเดินเข้าไป ยิ้มครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมรอ รอซาวซาวเปิดแล้วเดี๋ยวผมค่อยแอบเดินเข้าไปครับ อันนี้คุณแม่ครับ คุณแม่ผม อันนี้มาแอบมาแสดงความยินดีน้องชาย ครับ แล้วก็คุณพ่อครับป๋าผมเอง อืม
แล้วหลบตรงร้านกาแฟ ยังไม่ต้องแบบ
ใช่ไม่ต้องออกไป
ใช่
อ๋อตื่นเต้นสุดๆเลยครับ เนื้อเนื้อจำไม่ได้แล้วต้องเปิดดู <laughs> ครับ โอ้ ลูกโป่งลูกโป่งต้องมาแอบแอบหน่อย อ๋อทางนี้ก็ไปได้เหรอครับ
ชอบผม
อันนี้อันนี้หวานไปไหมอ่ะ ถ้าคนชอบหวานอ่ะ
หวาน
หวานเนาะ
เอารสลงอีก
ชิมอันนี้
คนชอบหวาน
เราชอบขมไงคือถ้าบราวนี่สำหรับเรา
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ไม่เกรงใจเราเลย เราไม่ได้สั่งเค้กมะพร้าว
ถ้ามันของเมนูไป
กินได้
แล้วพี่เอาพี่ยังไม่มา คนไหนสั่งเค้กมะพร้าว เห็นมีคนพูด
เพียวชอบมากเพียวบอกอร่อย
ผู้ชายคนนี้มีเพียงแค่มือเปล่าที่จะไขว่คว้าดวงดาวนั้นให้เธอจะไปตามหาให้เจอขอเพียงมีเธออยู่เคียงข้างกัน
อ้าวมา
ส่งมือเธอนั้นให้ฉันได้หรือเปล่าที่จะพาข้าวข้ามน้ำและพื้นทรายไปยังที่ที่แสนไกล ที่เราอาจยังไม่เคยพบเจอ เธอไม่ต้องกังวลหรือกลัวอะไรมั่นใจจะอยู่กับฉัน จะไม่มีอะไรจะมายืนยันแต่ฉันขอเพียง ไม่ว่าท้องฟ้าจะสูงสักแค่ไหนจับมือฉันไว้ให้แน่นที่สุด ตราบใดที่รักยังเดินต่อไปไม่หยุดสองเราจะเดินต่อไปด้วยกัน ต่อให้คลื่นลมจะโถมกระหน่ำมา เจอกับหน้าผาที่มันสูงชัน แม้ต้องเจออะไรสักทางที่ไม่คาดฝัน จับมือฉัน อย่าปล่อยมือฉันไป
เพราะมากค่ะ ใครเนี่ย
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขนะขอให้ลูกมีแต่ความสุขนะตั๊ก
อ้าวแม่เหรอ
เออแม่ถอดหน้ากากเลย
โอ้สุดยอดเฮ้
ดีใจกับเองด้วย
ยขอบคุณ
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขนะลูกนะขอให้ลูกมีแต่ความสุข ขอให้แข็งแรงนะลูกนะ โอ้ยแม่ดีใจ ขอให้ลูกคิดอะไรสมความปรารถนานะลูกขอให้แข็งแรง เพียวบอกรักพี่แล้วนะลูกนะ
ขอเปิดเผยเพราะจำอะไรไม่ได้แล้ว ตลอดเวลาที่คบกันมาก็ มีทั้งช่วงสุขแล้วก็เศร้านะก็ขอบคุณที่ตั๊กอยู่คอยเป็นกำลังใจกับเขามาตลอด ในตอนที่เขา ตกต่ำที่สุดหรือว่าจนที่เขากลับมามีวันนี้ ขอบคุณตั๊กมากๆแล้วก็ ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอเนาะถึงงานแต่งเราจะเลื่อนสองรอบ แต่วันนี้เขาทำวันดีๆให้ตั๊ก ตั๊กอาจจะเสียใจร้องไห้ กับเรื่องที่เขาทำตัวไม่ดีแต่วันนี้ตั๊กควรจะเสียใจร้องไห้ด้วยความสุข เนาะ
คือจะบอกว่า ไม่คิดว่าเพียวจะทำ ขนาดนี้อะ <laughs> ขอบคุณขอบคุณเพียวมากๆคือเพียวเออก็ โคตรโคตรเซอร์ไพรส์เลยจริงๆไม่ไม่คิดว่าเพียว จะทำขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเคยเคยบอกเพียวเอาไว้ว่าแบบเหมือนชอบชอบอะไรอย่างนี้แบบ แต่ก็ไม่คิดว่าว่าตัวเองจะ มีอย่างเงี้ย
ก็ รักมากๆนะก็ยกโทษให้เขานะ
ยกโทษเรื่องอะไรอะ
เรื่องที่ไม่ดีที่ผ่านมานะจ๊ะ
ต่อไปก็ทำตัวให้ดีๆ
จ้า
<laughs>
หอมแก้มเลย
อืม
แสดงความรัก
อืมรักมากๆนะจ๊ะอืมอืม
อ่าผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงสลับบ้างครับสลับบ้างครับ
พี่เขาเริ่มอะ
ก็วันนี้ครับ งานนี้จะเซอร์ไพรส์สำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ความร่วมมือจาก เพื่อนๆ แล้วก็พ่อแม่เราพ่อแม่เขานะครับ แล้วก็ทีมงานช่างภาพนะครับ ฝีมือ ทุกคนทำงานดีมากเลยครับ แล้วก็ผู้จัดการหนุ่ยของผม แล้วก็ร้าน Amber Terrace dontum Nakornpathom ครับ ที่ให้โอกาสเราได้มามีวันดีๆที่นี่นะครับ แล้วเขาก็คอย support เราตลอดทั้งวันนะครับ อยากขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งครับผม
ยินดีกับทั้งสองคนเนาะ
ค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนทั้งสองคนก็คือมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็รักกันแบบนี้ไปตลอด ตลอดไป
ค่ะ ก็ ก็แต่งงานแล้วก็มีน้องไวๆค่ะ ขอให้แบบว่าชีวิตครอบครัวแบบว่ามีความสุขไปตลอดตลอดเลย
ขอให้เขา มีความสุขแบบนี้ แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปแบบ ให้สมความตั้งใจที่เขา ตั้งใจกันมา แล้วก็ คบกันมา เราจะอยู่เป็นกำลังใจให้ตลอด ทุกช่วงแบบแบบนี้ตลอดตลอดไป
ยินดีด้วยนะครับ กับเพื่อนรักทั้งสองคน <laughs> เขินเขิน
ยินดีด้วยนะเพียวตักได้แต่งสักทีเย้
ก็เห็นคู่นี้มานานแล้วก็อยากให้เพื่อนได้ เป็นฝั่งเป็นฝาสักที เลื่อนมาหลายหลายเดือนแล้วได้แต่งกันสักที เยี่ยม พูดไปพูดไปให้ครบพูดไปเลย
ยินดีด้วยค่ะ แล้วเราจะได้ไปเที่ยวกันใหม่
เย้ อ่ะก็ขอให้มีลูกมีหลานกันไวๆนะครับ รออุ้มหลานอยู่ ป้าๆทั้งหลายเขาก็รออยู่ครับ
ให้ไวเลยให้ไว